กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบการตกปลาทุกท่านผ่านช่องทาง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันนะครับวันนี้ผม จะมา บอกวิธีหรือว่าจะมาผสมเหยื่อสูตร 2 ที่ผมทำขายทำส่งทุกวันนี้นะครับ ให้กับนาๆเพื่อนๆ ที่อยากจะลองนำไปใช้ ตกแบบหน้าดินบ้างนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาผสมให้ดูว่าเหยื่อสูตร 2 ของ The Big Fish สูตร 2 สูตรนี้นะครับ มีส่วนผสมอะไรบ้าง มีอะไรสำคัญอยู่ในเหยื่อสูตรนี้บ้าง เพราะเหยื่อสูตรนี้ จะเด็ดแค่ไหนต้องลองดูนะครับสำหรับ The Big Fish สูตร 2 นะครับนี่ครับเป็นสูตรเหยื่อที่ผมจะทำและผสมให้ดูเหยื่อสูตรนี้ผมจะทำเฉพาะลูกค้าที่สั่งซื้อ เท่านั้นนะครับ สั่งซื้อหรือว่าผมจะไม่ทำเก็บไว้ นาน สมมติว่าลูกค้าโทรสั่ง หรือว่าทักไลน์ message มาสั่งผมก็จะทำแล้วก็จะทำสดๆ แล้วก็เอาไปส่งให้ลูกค้าทันทีนะครับสำหรับเหยื่อสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมครับมีอะไรบ้างครับ อันดับแรกนะครับเป็น นะครับขนมปังนะครับ ขนมปัง ปั่นนะครับ ขนมปังปั่นนี้ผมใช้เป็นฟาร์มเฮาส์เท่านั้นนะครับก็ว่าฟาร์มเฮาส์จะมีกลิ่นหอมของ กลิ่นหอมเฉพาะครับเฉพาะของมันครับ ส่วนผสมส่วนอันที่สองนะครับ ผมจะใช้เป็นรำนะครับรำตัวนี้ผมจะนำมาคั่วเสร็จผมจะเอามาผสม นมแมว ผสมกับ ข้าว คั่วแล้วก็ ป่นลงไปด้วยนะครับ เพราะมันจะ ให้เกิดกลิ่นหอมของข้าวด้วยนะครับ และเกิดความเหนียวด้วยเวลาเราปั้นมันจะได้ไม่แตกตัวง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับผมผสมเสร็จมาแล้วเป็น มีรำนมแมว แล้วมีข้าวป่นผสมด้วยนี่ครับมีกลิ่นหอมของมันนะครับ ส่วนที่สองนะครับส่วนที่สามนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นแยมโลนะครับ แยมโลสูตรของผมหมักเองทำเอง หมักมาได้ประมาณ1ปีถึงจะเอามาผสมกับเหยื่อตกปลาคลุกเคล้าให้เข้ากันได้นะครับ ส่วนที่3นะครับ ส่วนที่4เป็น แยมโลเช่นกันนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นสูตรแยมโล จะมีกลิ่นของสับปะรดนะครับ ส่วนน่าจะเป็น แยมโลสับปะรดนะครับเนี่ยครับที่ผมทำขึ้นมานะครับ เป็นแยมโลหมักสับปะรดนะครับ ส่วนที่5ขาดไปไม่ได้ ผมจะผสม The Big Fish สูตร 1 เข้าไปด้วยนะครับ สูตร 1จะมีปลาป่นจะมีกลิ่นปลาป่นด้วยนะครับเผื่อปลาชนิดอื่นที่ชอบ ปลาป่นจะได้เข้ามาชาร์จเหยื่อด้วยนะครับ ส่วนที่6นะครับที่ผมใส่ลงไปนะครับ เนี่ยครับเป็น สาหร่ายเขียวนะครับ เป็นสาหร่ายเขียวนะครับ เป็นสูตรสาหร่ายเขียว อันนี้สั่งมา อันนี้ผมไม่ได้ผลิตเอง วันนี้ผมสั่งมาครับ สาหร่ายเขียวนะครับเนี่ยครับ ส่วนผสมส่วนที่6นะครับ ส่วนที่7นะครับ ผมจะใส่นะครับ เป็นกากมะพร้าวคั่วนะครับนี่ครับ เพื่อการแตกตัวของกาก มะพร้าวคั่วนะครับ เวลามันลงน้ำมันจะแตกตัว มันจะดีดน้ำมันดีดกลิ่นออกนะครับ ตัวนี้ครับ นะครับ ส่วนผสมส่วนสุดท้ายนะครับ ผมจะใส่ นะครับ รสชาติของครีมนมเนยลงไปด้วย เดี๋ยวผมจะมาผสมให้ดูนะครับ มี1อย่าง 2อย่าง 3 4 5 6 7 8 8อย่าง แล้วก็ อย่างย่อย ผมยังไม่ได้บอกละเอียดนะครับ อย่างย่อยก็เหมือนกับแยมโรตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น หมัก1ปีตัวนี้ผมก็จะ ใช้เป็นขนม ปังขนมไข่ขนมพวกแยมโรเงี้ยที่ใช้เป็นขนมทั้งนั้น แล้วนำมาหมักนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาผสมให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะเทลงไป นะครับ แยมโร สูตรหมักเองนะครับ นี่แยมโรสูตรหมักสับปะรดนะครับ แล้วก็ตัวนี้กากมะพร้าวนะครับ ตัวนี้เป็นสาหร่ายเขียวนะครับ ตัวนี้เป็น รำผสมข้าวคั่ว ผสมกับ นมแมวกินนมแมวนะครับ แล้วตัวนี้ The Big Fish สูตร1นะครับ ใส่ลงไปด้วยนะครับ The Big Fish สูตร1เพื่อความหอมของปลาป่นด้วยนะครับ ลงไป ตัวนี้เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์ปั่นนะครับ นี่ ตัวนี้ครีมนมเนยนะครับ ผมใส่ไปด้วย จะหมักสดๆแล้วก็ส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับ โอเคครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นะครับคลุกเคล้าเข้ากันให้ พอประมาณเดี๋ยวผมจะนำไปปั่น ให้ละเอียดอีกทีนะครับ เพื่อความเข้าตัวของเหยื่อนะครับ ถึงจะส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ต้องหมักสดๆใหม่ๆเท่านั้นนะครับ ถึงจะส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ สูตร2ตัวนี้ ชนิดปลาที่ชอบนะครับ เหยื่อตัวนี้นะครับ ตกแบบหน้าดิน ก็ปลานิล ชอบครับกินปลานิลใน นวลจันทร์ยี่สก กะโฮปลาจีนส่วนมากได้ทุกปลาครับสูตรนี้นะครับ แล้วผมจะติดไส้ไก่ลงไปด้วยนะครับ ปลาช่อนก็กินครับ ผมเคยไปตกปลาช่อนมาแล้วปลาช่อนกินครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าเครื่องปั่นอีกทีนะครับ ครับส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่ผม เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ ก็คือมะขวิดนะครับเมื่อกี้ลืมบอกไปก็คือมะขวิดนะครับ ผมจะใส่ไปไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามะขวิดจะมีกลิ่นฉุน ใส่ไปเดี๋ยวเรามาปั่นกันครับ
ตากินยาเนี่ย กินลืมมากินยากัน แต่เสียงลืมแล้วกินคนเดียวไม่ได้ แย่ฮะแต่ของเดียวก่อนละ ยาไม่ไหน กินแล้วกะ กินนมพอ มีประโยชน์ตากินยาแล้วกินเฮเว่นกินยากินเฮเว่น
นี่นะครับโอเคนะครับแพ็กเกจให้อย่างดีนะครับ ก็จะเป็น The Big Fish สูตร2นะครับนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ ครับ ไม่ลองไม่รู้ครับลองแล้วจะติดใจ